ดอกงามเลย
กลัว
โอ้ย ตาเพิ่นเนาะ
โอ้ย
ดอกงามเลยครับ
จ้ะ
โอ้ ดอก พี่ ข้างหลังพี่ ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่ออกหมู่ใหญ่ดอกงามครับผม
น่ะ ขาใหญ่แฮง
สวัสดีครับผม เลาะอีสานครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม วันนี้พบกันกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ฝนตกรินครับผม ฝนตกมานี่หลายมื้อเนาะครับผม มื้อนี้เฮาพ้อกันในวันที่เท่าไหร่แม่
จ้า วันที่ 23 มิถุนา 2567 จ้า
ครับผม มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าเนาะ หาส่อง จ้า เบิ่งเห็ด ป่าลางแล้วครับ บ้านหนองเม็ก เขตป่าลางเนาะ มาสำรวจว่ามีเห็ดออกบ่เนาะ ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว ก็ไปตามไปลุ้นไปเบิ่งกันอีกคือเก่าครับผม ว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะ พอได้แกงบ่เนาะ
จ้า
ครับ ไปกันครับผม ดอกแรกแห่งหมานของมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดก่อครับผม ดอกงามเลย
กลัว
โอ้ย ตาเพิ่นเนาะ ครับ เห็ดแดง ออกเทิงตอไม้เลยครับ ต้นไม้ครับผม เป็นเห็ดหยัง เห็ดตรงน้ำฝนเนาะแบบนี้
แม่นจ้ะ
ดอกงามอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายเนาะ ฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกหลายมื้อครับ ติดต่อกันครับผม มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันอีกคือเก่าครับผม ว่าสิได้เห็ดหยังเนาะ สำรวจเบิ่งป่าลางบ้านหนองเม็กเฮาครับผม ไปลุ้นนำกันครับ เห็ดขอนสีครับผม ดอกยังน้อยเนาะ ฝนตกใส่เลยบ่งามปานใดนะ บ่อนดอกบ่ใหญ่ ดอกอ่อนครับ ยังน้อยๆอยู่ครับผม
อ่อน
น้ำปลายสีเนาะ
จ้ะ
ดอกบานใหญ่เป็นอยู่ข้างล่าง เนาะครับ เป็นเผิ้งคามเนาะครับ
จ้ะ
โอ้ ออกดอกเดียวครับผม เออ ดอกงามเนาะ บานแต่งามเลย หม่องเก่าเก็บเหมือนครับผม เหมือนได้ ผมนี่แหละครับผม เอาลุ้นกันไปเรื่อยครับผม ว่าสิพอได้แกง พอได้บ่เนาะ พอได้หมานบ่ครับ เอา พออย่างนี้ครับ เป็นเห็ดเผิ้งคามครับ เป็น โอ้ย ดอกงามเลยครับ
จ้ะ
โอ้ ดอก พี่ ข้างหลังพี่ ดอกหนึ่ง
โอ้
พี่ จุ่มหน่อยหนึ่ง
โอ้
คามเนาะ
จ้ะ
แต่ออกหมู่ใหญ่ดอกงามครับผม
น่ะ ขาใหญ่แฮง ขาใหญ่ นอนกิน
โอ้ ตัวนี้เหลือครึ่งหนึ่ง เข้าโครงการคนละครึ่งเลยครับ
<laughs>
ดอกเหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ ดอกนี้
แต่ออกหมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ดอกงามอยู่ครับ เป็นเห็ดผึ้งแดงคามเนาะ
จ้ะ
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนตกตลอดเลยครับ 3-4 มื้อมานี่ครับผม ฝนแฮงเนาะ เขตบ้านหนองเม็กเฮา คิดว่าสิตกทั่วอยู่ครับผม เอ้า พ้ออีกแล้วครับผม
มาดอกนี้เนาะจ้ะ
โอ้ย ครับ เบิ่งขางามเลยดอก
โอ้ย
ครับ เป็นเห็ดผึ้งคามครับมัน
จ้ะ
พี่อีกดอก ดอกบานได้บ่น่ะ ข้างในหลังปูน เป็นไง
ได้จ้ะ แข็งอยู่
แข็งอยู่เนาะ มันยังได้อยู่ครับ ขายังตันเลย จ้ะ ดอกงามเลย ข้างในแม่นบ่นี่ นี่เปิดลง นี่เห็นอีกจุ่มหนึ่ง บรรยากาศก็ครึ้มๆเนาะ แนมหายากแน่เนาะ
จ้ะ โอ้ย ขาอวบแฮง
บ่เห็นแดดเลยนะครับมื้อนี้
พุ้นน่ะ โอ้ย ว้าย ขาอูรูเลย
ขายาวเลยเนาะ ขาตันเลยครับ ออกห่างแต่ขาตันเนาะ จ้ะ เป็นได้ดอกคือเห็นแต่ลมฟังงาม
เสแล้ว นอนเจาะ
เอาไว้หั่นละ ไว้เป็นเสือพุ่น เอาข้างหน้าพุ่น ข้างหน้าได้ ข้างหน้า ไม่ต้องปกอยู่ข้างหน้าเด้อ เห็นบ่ ดอกน้อยพุ่น โอ้ย สีงามเลย แต่ดอกนี้เพิ่นนอนจอไปเลยเนาะ
จ้ะ
อ่ะ พ้ออีกแล้วบ่
จ้า
เห็ด โอ้ เห็ดผึ้งคามครับ ดอกงามอยู่ดอก
งามเลยจ้ะ นั่นน่ะ
ไก่จุ่มๆแน่ๆ หายากแน่ ต้องใส่สายตานะครับช่วงนี้ สายตาแบบแนมมาคัก จังสิเห็นเพิ่น เอ้า พ้ออีกดอกเนาะ
จ้ะ อุ้ย
โอ้ ฝนก็รินมาแล้วครับ ผิวมาแล้ว <laughs> แฮงครึ้ม แฮงแนมบ่ค่อยเห็นครับผม ดอกงามครับ
เอาอีกแล้วจ้า
พ้ออยู่ข้างทางไงเนาะบัดเนาะ
จ้า
<laughs> รถไกลไปหันสองคันสามคันเขาบ่เห็นครับ มันออกดอกเดียวเนาะ มันก็ครึ้มแน่
ดอกงาม
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่มื้อนี้ครับผม ก็ดอกงามอยู่เนาะ จ้ะ ห่างก็พอได้เก็บไปเรื่อยอยู่ครับ ครับ เป็นเห็ดละโงกเหลืองครับ จุ่มหนึ่งครับผม เอา เป็นเห็ดกอครับ อีกสองดอก ฝนก็ตกครับเดี๋ยวนี้
งามกันเนาะ
ฝนก็ตกรินเนาะ
จ้ะ นั่นน่ะ
กำลังหาเห็ด ว่าสิได้แกงแล้วครับผม แต่ว่าฝนตกริน จักสิได้ส่ำใดแล้วครับมื้อนี้ก็ <laughs> ตรงนี้ฝนตกดีครับผม ครับ ฝนก็มาแฮงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โอ้ย
กำลังสิพ้อเห็ดแน่ก็ฝนมาครับ จัก เอา พ้ออีกสองดอกครับผม เป็นเห็ดกอเนาะ
จ้า
เอา ฝ่าฝนลุย ฝ่าฝนเลยมัน ชุดกันฝนก็ประมาณเดียว ได้บ่ดอก ได้เนาะ
ได้แล้วเนาะ
เอา ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับครับผม กลับแล้วครับ ว่าจะหาต่ออยู่เนาะ แต่ว่าฝนก็ตกมาแฮงขึ้นเรื่อยครับ เปียกเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เบิ่งยอดได้ยอดหมานของเฮาครับ ฝนตกแน่นอนมื้อนี้
งามอยู่เด้
เป็นเห็ดก่อ เห็ดผึ้งคามก็ได้แกงอยู่ครับ
แกงหนึ่งค่ะ
หันบ่หลายปานใดครับ เห็ดก็ออกบ่หลายเนาะ ฝนก็ตกเร่งช่วงนี้ครับผม ก็ฝากกด ถ้ามักคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับมื้อนี้จะได้แม่
สวัสดีค่ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม